สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้วนจะมาอัปเดตราคา อาหารไก่พันไข่นะคะ อันนี้ป้าอ้วนไม่ได้ค่าโฆษณาจากแหลมทองนะคะ แต่เป็นยี่ห้อที่ป้าอ้วนไว้วางใจแล้วก็น้องออกไข่ดีนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ทุกคนถ้าใครที่ใช้ยี่ห้อไหนก็แนะนำให้ใช้ยี่ห้อนั้นนะคะ เพราะว่ารสชาติที่เขาปรุงมาเนี่ยคนละรสชาตินะคะ ควรจะยึดยี่ห้อไหนยี่ห้อนั้นนะน้องเขาจะไม่กินอาหารนั่นเอง มันจะแลดูแปลกๆนะคะ ทุกคน ส่วนราคาในวันนี้นะคะที่ไปซื้อมาอัปเดตล่าสุดนะคะ ตอนนี้ป้าอ้วนอยู่อุดรเนาะ ราคาอยู่ที่ถุงละ500 บาทถ้วนนะคะ ทุกคนถุงละ500 บาทถ้วน ถุงละ500 บาทถ้วนนะคะ น้ำหนัก30 กิโลนะคะ จะตกโลละ16 บาทกว่าตีซะ17 บาทนะคะ ทุกคน แต่ว่าป้าอ้วนเนี่ยมีน้องไก่ทั้งหมด15 ตัวนะคะ กินตัวละ5 ขีดเนาะต่อวันนะคะ ไม่ใช่สิทุกคน กินตัวละ50 กรัมพูดผิด50 กรัมนะคะ ทุกคนต่อวันนะคะ50 กรัมคูณ15 ตัว จะเหลือ วันละ7 ขีดนะคะ7 ขีดครึ่งเนาะ วันละ7 ขีดครึ่งนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ขีดละ1 บาท 70 ตังค์นะคะ ก็วันหนึ่งน้องไก่ของเรากินทั้งหมด7 ขีดครึ่งนะคะ คูณไป 7.5 ก็จะเหลือ ก็จะได้ ต้นทุนต่อวันนะคะ ที่ป้าอ้วนจ่ายออกไปสำหรับอาหารไก่นะคะ ประมาณ12 บาทนะคะ ต่อวันเนาะ ส่วนผลผลิตไก่ที่ได้นะคะป้าอ้วนจะได้ไข่ประมาณวันละ10 ฟองนะคะ ต้นทุน12 บาทต่อวันเนาะทุกคน10 ฟองคูณ4เป็นเท่าไหร่10 คูณ4 4 คูณ 10ได้กำไรวันละ40 บาทค่ะทุกคนไม่ใช่สิ ยอดขายวันละ40 บาทสิทุกคน40 บาทลบ12 บาทเนาะ40ลบ12ดังนั้นป้าอ้วนจะเหลือกำไรวันละ28 บาทในราคาของอาหารนะคะทุกคนนี่ค่ะ
เรามีสินค้าหลากหลายให้ท่านเลือกซื้อ สะอาด สดใหม่ อร่อย ถูกหลักอนามัย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโป่ง ข้าวเม่า แหนมหมู แหนมปลาตอง ปลาส้มแผ่น ปลาส้มปลาจีน และขนมจีนแห้งค่ะ สนใจสินค้า โทร 0981158495 หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ
ทุกคนดังนั้นป้าอ้วนว่ายังเหลือกำไรอยู่ 28 บาทนะคะ อันนี้ลดต้นทุนอาหารลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครจะให้อาหารเต็มๆก็ 12 คูณ 2 เป็น 24 ก็ 40 ตั้งลบ 24 บาทก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ ประมาณเหลือกำไรอยู่ 40% เนาะทุกคนก็ลองคำนวณดูเองนะว่าเพื่อนๆจะลดต้นทุนหรือให้อาหารเต็มๆเนาะแล้วเดี๋ยวจะเก็บไข่ก่อนนะคะทุกคนอันนี้เรา ได้มาเก็บไข่ช่วง เช้าๆนะคะ ที่จริงต้องเก็บช่วงเย็นนะคะทุกคนนี่ค่ะ ถ้าช่วงเย็นเขาจะออกพร้อมกันเลย10 ฟองเลยนะคะ อันนี้ลดอาหารแล้วนะคะทุกคนอันนี้ไก่เป็นไก่ พื้นเมืองนะคะคือเลี้ยงรวมกันเนาะนี่น้องไปไหนละแงวขึ้นบนหลัง นี่ค่ะโดนจิกบ่อยจนได้ขึ้นหลังแบบนี้เลยนะคะนี่ เลยค่ะ แล้วก็จะเก็บไข่แบบนี้เลย ฟองใหญ่ไหมลดอาหารแล้ว ก็ยังใหญ่อยู่นะคะทุกคน ใหญ่อยู่นะ นี่ค่ะ ใหญ่อยู่นะทุกคนนี่ค่ะ ดังนั้นอาหารที่ป้าอ้วนทำมาแล้ว ลดต้นทุนแบบนี้ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะช่วงกลางวันนะคะมีอาหารว่างพวกมะละกอสุกพวกผักบุ้ง ผัก อะไรต่างๆเนาะ <laughs> นี่ เอามาให้น้องกินกลางวันได้นะคะส่วนไข่เราไม่ได้เก็บไปหมดนะทุกคนก็จะเหลือไว้บ้างเนาะเพื่อที่จะให้น้องมาไข่ต่อนะถ้าน้องไม่เห็นไข่เดี๋ยวน้องจะไม่มาไข่นะคะทุกคน ส่วนคลิปของเราก็จบลงไปแล้วนะคะใครที่มีคำถามใดๆสามารถสอบถามได้นะคะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
เรามีสินค้าหลากหลายให้ท่านเลือกซื้อ สะอาด สดใหม่ อร่อย ถูกหลักอนามัย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโป่ง ข้าวเม่า แหนมหมู แหนมปลาตอง ปลาส้มแผ่น ปลาส้มปลาจีน และขนมจีนแห้งค่ะ สนใจสินค้า โทร 0981158495 หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ